ไปไปตะแมนไปไป ไปไปไป โห สวัสดีนะครับ พลาดแล้วเรา จมนะครับ นึกว่าแต่มันจะไม่ติดบิ่งนี้ถ้าอันข้างล่างอ่ะติด ถัดไปอีก หนึ่งบิ่ง สองบิ่งเออบิ่งสุดท้ายติดแน่นอน แต่ว่ามาบิ่งนี้ติดโอ้โหสงสัยไม่มีน้ำนะครับ ตกหลุมเลย เมื่อกี้ติดตรงนี้อีกทีหนึ่ง น้ำมันน้อยแล้วก็ผมก็ บินบินจนจนมันขึ้นน่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ขึ้นนะโอ้ เอาไงดีวะเนี่ยติดนิดเดียวแต่ว่าไม่ขึ้นวะ เอาไงดีอะ แนะนำหน่อย มันไม่ได้ติดเยอะนะ เดี๋ยวจะลอง อันนี้ให้ดูก่อน เห็นเห็นเห็นเขาทำมานี่กันอยู่ นี่ใช่ไหม ปึ๊บ ผมก็ลองทำทำดูแล้วนะ อ่ะเอาลง เฮ้ยพวงมาลัยหมุนกลับคืนอีก <laughs> ลองเหยียบดิฟล็อก โอ้โห เนี่ย ติดแล้วนะครับ ล้อหมุนอยู่เนี่ย เซ็งเลย โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย เลยไม่เสร็จเลย พอตามมาแล้ว เดี๋ยวเอามาวินนะครับถ้าเกิดว่าเอาคันนี้ดึงยังไงก็ไม่ขึ้นหรอก ลงได้ไหมเนี่ย
ได้
ฮะ
ได้หรือ
คันนี้มันจะลงได้ไหมเนี่ย
ดอกหวานมัน ล้นยังอะไรแล้ว ดันหนาปั่นหนาเมื่อกี้นี่มันยังไปเอารถพ่อดองมาดันมาปั้นนะ
นี่นะ
เออมันปั้นมันลงไหม
เอาเลย โอ้โหดอกยางโล้นหมดเลยนะคันนี้ ของยายนะครับ มาตัวเปล่าน่าจะมาได้นะครับ ใส่สีด้วย อ๋อเดี๋ยวผมขับเอง <laughs> ใส่สี ไปทางโน้นตรงไปโน้น อย่ามาทางนี้นะไปทางโน้น เสียว โอเค อีก
โอ้ แล้ว
ฮะ
แล้วโซ่ยาวอยู่
ถึงไหม
เอา
พอก่อนพอ พอก่อน ดีนะที่มีโซ่ยาวนะครับ ขึ้นหรือเปล่า โอ้ กระต่ายหนึ่งนะครับ โอ้ หลุดยัง เสียว <laughs> ฮะ
บินขึ้นมาโง่ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ขึ้นมายัง
ขึ้นมาแล้ว
อยู่นี่นะ โอเคนี่นะ โอ้ยังไม่พ้น ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ เดี๋ยวขอไปสักหน่อย เดี๋ยวต้องรอน้ำนะครับ นาไม่มีน้ำ โซ่หลุดแล้ว โซ่หลุดนะครับเดี๋ยว เมื่อกี้นี่โซ่หลุดนะครับ โห ไป ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะครับ <coughs> แต่ต้องเดินหน้าหน่อย โอ้โห ติดอีกแล้วมั้งเนี่ย เล่นเสมอเลยนะครับ ขึ้นไม่ได้ <laughs> เพราะว่า คันนั้นมันขยับไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมันเดินอันนี้ไม่ได้แล้วผมปีนจนมันเบนออกไปแล้วนะครับ ต้องโทรหากำนันด่วน กำนันแมนไม่ใช่กำนันด่วน โอ้ ติดไหมเนี่ย ไม่น่าจะติดนะคันใหญ่ดอกยางดีนะครับ หมาได้เปล่า <laughs> เมาแล้ว เดินมาได้ไหมเนี่ย ฮะ มาได้ปะ
เอาไอ้นี่เป็นไรอ่ะ
อีนี่มันมีดอกยาง
ดอกยางมาตรงนี้แล้วฟรีแล้วอ่ะ
เฮ้ยเราไม่ต้องดึง
ฮะ
พิษมา
เราไม่ต้องดึง
ทำยังไงอ่ะ
วินไต่โซ่เลย
มันเบนมานู่นแล้วอ่ะ
มันเบนไปแล้วทีแรกมาคันนั้นโยกวินมาได้ตั้งเยอะแล้วนะได้โซ่มาตั้งเยอะแล้ว
<laughs>
ไต่ขังนี้หรือ
แต่ค้างนี่แล้ว
ไต่ขังนี้มันก็ไปพุ่นหมดนะ
เออ
มันต้องไต่ขังพุ่น
เออ เดี๋ยวจะไปขึ้นกันหนาวแล้วนะ
ทีแรกมันก็ตรงอยู่นะ น่ะรอยมันมาเนี่ย พอมันมาทีนิดทีนิดทีนิด
เออมันก็ไปแล้วเราไปวินข้างนู้นแล้วอ่ะ
อืม อย่าทำไงดีอ่ะ อันนั้นดอกยางไม่ค่อยดีป่ะ
ดอกดอกหน้าไม่มีดอกหรอก
ดอกนาไม่มีดอก
เออ
<laughs> แล้วเดินมาไม่ได้ป่ะ เดินมาเนี่ยไม่ได้ป่ะ เนี่ยมาดึงตรงเนี้ยเนี่ยโซ่ยาวอยู่ มืดหน่อยนะครับ โอ้โหไปไหวไหมเนี่ยกำนันเนี่ย ได้ไหม ไหวป่ะ <laughs> ได้อยู่มั้ง
เอ๊ะ
เนาะ
ลองลองเบิ้งอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมัดโซ่กัน
ถ้าลองเบิ้งถ้าดึงบ่ขึ้นเดี๋ยวไปเอาไม้ขอนไม้อยู่บ้านมา
อ๋อโอ้ยที่ว่าไม่ติดตัวนั่นบ่ ไปไปตะแมนไปไป ไปไปไป โอ้ โอ้โหรถมาดึงก็ จะไม่จะไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
ลมบ่ตรงนี้ลมบ่
มันไม่โลมอะมันไม่มีน้ำน่ะ
ลองดู
เออเออไปนี่ก็ได้ร้อยไม้ร้อยไม้ โอเคเจ้า โอ้ย
ลมคือกัน
ลมคือกัน
เท่บ่เท่ว่ะ
ฮะ
แม่ทั้งนี้ก็ออกบ่ได้ซะเนาะ
นี่นะครับก็ ดึงไม่ได้นะท่านผู้ชมคันนั้นก็ติด
จุบอยู่ในหรืออยู่นอก
จบอยู่น่าจะในตาผมกลับกระทะ ครับผมกลับกระทะ ก็ดึงไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวให้ตา ให้กำนันดีกว่ากำนันแมนเอาขึ้นให้นะครับ โอเคครับก็วิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจครับไงฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ